บ้านอ้อยช้าง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6 ยินดีต้อนรับเข้าห้องเรียนโรงเรียนบ้านอ้อยช้าง โดยใช้นวัตกรรมจิตศึกษาและกระบวนการเรียนรู้แบบ PBL ซึ่งมีกระบวนการดังต่อไปนี้
นวัตกรรมจิตศึกษาคืออะไร จิตศึกษาเป็นนวัตกรรมการเรียนรู้ที่มุ่งพัฒนาปัญญาภายใน คือการเริ่มจากการฝึกฝนการรู้ตัว รู้ความรู้สึกทางกาย ทางใจ และความคิดของตนเอง เพื่อนำสู่การใคร่ครวญให้ตระหนักในตนเอง เคารพคุณค่าตนเอง และบุคคลอื่น สามารถตัดสินใจเลือกได้อย่างมีจริยธรรม และสมเหตุสมผล ซึ่งประกอบไปด้วย 3 กระบวนทัศน์ดังนี้ 1. การออกแบบให้โรงเรียนเป็นชุมชนสนามพลังบวก คือการสร้างวิถีวัฒนธรรมแบบใหม่ที่มีเหตุผล จัดสภาพแวดล้อมให้สะอาด สงบ ร่มรื่น และปลอดภัย ทั้งปลอดภัยทางกาย ปลอดภัยทางใจ และปลอดภัยทางจิตวิญญาณ 2. การใช้จิตวิทยาเชิงบวก คือการลดการตัดสิน การเปรียบเทียบ การใช้คำพูดด้านลบ การทำโทษ และมีการสร้างข้อตกลงร่วมกันในการปฏิบัติต่อกัน อย่างเคารพในคุณค่าความเป็นมนุษย์ 3. การจัดกิจกรรมจิตศึกษาอย่างสม่ำเสมอเพื่อฝึกฝนการตัดสินใจ โรงเรียนบ้านอ้อยช้าง จะมีการจัดช่วงเวลาเพื่อทำกิจกรรมจิตศึกษา 3 ช่วงเวลาคือ 1. ช่วงเช้าหลังเข้าแถวเคารพธงชาติ ทำกิจกรรมจิตศึกษาเวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 8 นาฬิกา 30 นาที 2. ช่วงพักกลางวัน ทำกิจกรรมบอดี้สแกนเวลาเที่ยงถึงเวลาเที่ยง 30 นาที 3. ช่วงก่อนเลิกเรียน ทำกิจกรรมจัดการจัดใจ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที กระบวนการจิตศึกษา 1. ครูและนักเรียนไหว้ทักทายกัน มีการนั่งเป็นวงกลมในระดับที่เท่าเทียมกัน กิจกรรมนั้นมีหลากหลาย ยากง่ายและซับซ้อนไปตามระดับชั้นเรียน ครูจะมีการเล่านิทาน ข่าว หรือยกตัวอย่างรูปภาพ 2. ครูชงด้วยคำถามจากเนื้อเรื่อง เชื่อมโดยการยกตัวอย่างเนื้อหาในเรื่องว่า หากเป็นนักเรียนจะแก้ปัญหาสถานการณ์นั้นอย่างไร ใช้โดยการตั้งคำถามจากสถานการณ์ จากนั้นให้นักเรียนใคร่ครวญสิ่งที่ได้รับจากเนื้อเรื่อง และ 3. มีการทำเบรนยิมแบบต่างๆ เช่น จีบมือและรูปอักษรตัว L หรือกรรไกรไขผ้าไหม กิจกรรมจิตศึกษาจะช่วยเสริมสร้างพลังสงบ ความผ่อนคลาย เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนรู้ในแต่ละวัน อีกทั้งกิจกรรมจิตศึกษายังช่วยฝึกสติ ทำให้ผู้เรียนรู้เท่าทันอารมณ์ และการกระทำที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนั้น
ขั้นตอนกิจกรรมจิตศึกษา 20 นาทีก่อนเรียนภาคเช้า กิจกรรมเริ่มต้น มีการเตรียมสภาวะจิต 2-4 นาที ครูและนักเรียนนั่งล้อมเป็นวงกลมวงเดียวกัน เพื่อเปิดพื้นที่เข้าหากัน เพื่อให้การแสดงออกต่อกันเป็นไปอย่างเปิดเผย ด้วยภาษาพูด ภาษากาย กิจกรรมหลัก 10-15 นาที เป็นกิจกรรมที่มีเป้าหมายชัดเจน เช่น เพื่อให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างตัวเองและสรรพสิ่ง เพื่อการค้นลึกเข้าไปในตนเอง แล้วสะท้อนตนเองออกมา เพื่อให้เห็นคุณค่าของคนอื่น และเคารพกันและกัน เป็นกิจกรรมที่มีการฝึกฝนสมาธิ ในขั้นตอนนี้จะประกอบไปด้วยกิจกรรมย่อย 3 ขั้นตอนคือ 1. ขั้นชง ให้เด็กได้รับข้อมูลหรือประสบการณ์ใหม่ 2. ขั้นเชื่อม เกิดการใคร่ครวญเชื่อมความเข้าใจเดิม และเชื่อมความเข้าใจกับคนอื่นๆ 3. ขั้นใช้ เป็นขั้นแสดงผลออกมาเป็นชิ้นงานหรือเป็นพฤติกรรม กิจกรรมจบ 1-3 นาที เป็นกิจกรรมที่ให้ทุกคนได้มีโอกาสขอบคุณคนอื่นๆ หรือสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบๆตัวเรา
สวัสดียามเช้าพี่ๆทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูจะขอให้พี่ๆร่วมกันหลับตา มือซ้ายวางไว้ที่หน้าตักมือขวาจับไว้ตรงข้างๆหลับตาลงช้าๆหายใจเข้า ให้รู้สึกเบาสบาย หายใจออกให้รู้สึกผ่อนคลาย ให้พี่ๆโฟกัสที่เสียงที่ได้ยินรอบตัวนะคะ สมาธิจดจ่อ พี่ๆจะได้ยินเสียงที่ใกล้ตัว ว่าได้ยินเสียงอะไรบ้าง และเสียงที่อยู่ไกลออกไป พี่ๆได้ยินเสียงอะไรบ้าง จากนั้นพี่ๆค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆค่ะ กลับมาอยู่กับตัวเองค่ะ ค่ะตอนนี้เราจะมา ทำเมนยิมในท่ามือซ้ายจีบ มือขวาเป็นตัว L นับขึ้นทีละ5จนถึง50นะคะพร้อมกัน เริ่มค่ะ
5 10 15 20 25 30 35 40 45 50
ขอบคุณค่ะพี่ๆแล้วหลังจากนั้นถอยลง จาก50ไปจนถึง0นะคะ
5 10 45 40 35 30 25 20 15 10 5 0
ขอบคุณพี่ๆทุกคนค่ะคุณครูมีของสิ่งหนึ่งให้พี่ๆดู อะไรคะ
กรรไกรตัดเล็บค่ะ
ค่ะครูอยากจะขอคำคำหนึ่งเมื่อเห็นสิ่งนี้ แล้วบอกด้วยว่า ทำไม จึงนึกถึงคำคำนั้นค่ะ ค่ะพี่ทับทิม
ตัดเล็บค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเล็บเรายาวก็จะมีเชื้อโรคไปสะสมอยู่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปกินอาหารแล้วมันเชื้อโรคมันก็จะเข้าไปในร่างกายค่ะ
ค่ะขอบคุณคำตอบพี่ทับทิมค่ะ พี่อ้อค่ะ
เล็บยาวค่ะ เพราะว่าถ้าเล็บเรายาวเกินไปอาจจะทำให้เราใช้ชีวิตไม่สะดวก เพราะว่าเวลาเราล้างหน้าอาจจะทำให้เล็บเป็นรอย
ค่ะขอบคุณพี่อ้อค่ะ พี่ทีมครับ
ความแหลมคมครับ เพราะถ้ากรรไกรตัดเล็บไม่มีความแหลมคมก็ไม่สามารถตัดเล็บได้ครับ
ค่ะขอบคุณพี่ทีมครับ พี่ปายค่ะ
ซองขนมค่ะ เพราะ ซองขนมมันเหนียวเราจึงเอากรรไกรตัดเล็บไปตัดค่ะ
ที่ปายเคยใช่ไหมคะ ตัดซองขนมเนาะ นะคะคราวนี้คุณครูมีอีกคำถามหนึ่งใช้พี่ๆใคร่ครวญคำตอบและบันทึกลงในสมุด ถ้า มีสิ่งสิ่งหนึ่งที่พี่ๆอยากตัดออกจากชีวิต พี่ๆจะตัด อะไรออกไป และเพราะอะไร ตอนนี้พี่ๆหยิบสมุดจิตศึกษาขึ้นมาคิดใคร่ครวญแล้วบันทึกลงในสมุดนะคะ ถ้าพี่ๆอยากตัดสิ่งสิ่งหนึ่งออกจากชีวิตพี่ๆอยากจะตัดสิ่งใดออกไป เพราะอะไรจึงตัดสิ่งนั้น คุณใช้เวลาพี่ๆนะคะ
การจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน Problem Based Learning โรงเรียนบ้านอ้อยช้าง ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบ PBL ซึ่งเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ที่นักเรียนค้นคว้าและฝึกฝนตนเอง เป็นกิจกรรมที่เป็นที่สนใจและสอนนักเรียนตามความถนัด โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์หรือเทคนิคอื่น ๆ เป็นระบบการสอนเทคนิคที่ส่งเสริมให้นักเรียนทำงานร่วมกับผู้อื่นและเรียนรู้จากการลงมือทำจนกว่าจะได้คำตอบในสิ่งที่นักเรียนอยากรู้ ผู้เรียนได้รับการสนับสนุนให้เชื่อมโยงประสบการณ์ก่อนหน้านี้ กับสิ่งที่พวกเขากำลังเรียนรู้ และผสมผสานความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เข้ากับชีวิตจริง และสังเคราะห์จากรูปธรรม ถึงนามธรรม ให้กลายเป็นระบบความรู้ของตัวเอง โรงเรียนบ้านอ้อยช้าง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6 ขอขอบพระคุณค่ะ